เป็นนกโบราณแล้วก็ลักษณะนกเงือกเนี่ยมัน มันมีสีสันมีพฤติกรรมที่น่าสนใจ
นกเงือกเนี่ยครับมันเป็นตัวแทนของป่าป่าที่ป่าขนาดใหญ่ป่าดิบขนาดใหญ่นะครับ จริงๆผมมีโอกาสสองสามครั้งที่ได้ไปถ่าย
แล้วก็ยังมีสังคมของการรวมฝูง ซึ่งเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นภาพที่ช่างภาพ wildlife ทุกคนเนี่ยอยากจะถ่ายไว้
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในบทพิสูจน์ของช่างภาพสายธรรมชาติกับการเลือกบันทึกภาพนกเงือก เพราะไม่เพียงอาศัยในป่าลึกท้าทายการเดินทาง แต่ยังต้องเรียนรู้พฤติกรรมอย่างดีค่ะ อย่างภาพนกเงือกมุมแปลก ถ่ายจากด้านล่างจนเห็นขนตางอนสวย ก้องบารมีเต็มบุญเกียรติ ต้องพยายามกว่า ห้า ปี จนได้ภาพนี้เมื่อไปเฝ้าโพรงที่เทือกเขาบูโดสุไหงป่าดี มีความหมายมากขึ้นเมื่อเป็นหนึ่งในภาพร่วมประมูลในโครงการช่างภาพใจหล่อ หาทุนช่วยมูลนิธิศึกษาวิจัยนกเงือก มีช่างภาพร่วมส่งภาพเข้าประมูลทั้งปองพลอดิเรกสาร ช่างภาพสารคดี โน้ตวัชรบูล ลี้สุวรรณ นักแสดงหนุ่ม และช่างภาพมืออาชีพ รวม ยี่สิบหก คนค่ะ
คือภาพของเราอ่ะ คือเราถ่ายแบบเป็นงานอดิเรกอ่ะเราไม่ได้เป็นช่างภาพอาชีพซะทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณประโยชน์ของมันนอกจากการที่เรามานั่งดูชื่นชมเองแล้วเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่อย่างเงี้ยมันได้เอามา เอามาทำประโยชน์จริงๆ แล้วก็เป็นประโยชน์ซึ่งส่งผลโดยตรงกับ ป่า ที่ที่เราไปถ่ายภาพพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็โอ้ happy ดีใจ
คือคนถ่ายภาพนกนะฮะก็ เราก็อยากจะ ช่วยเหลือ สิ่งที่เราเอ่อพูดง่ายๆทำมาหากิน
ช่างภาพกดชัตเตอร์ นักวิจัยให้ข้อมูล เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของภาพถ่ายนกเงือกแทบทุกใบค่ะ ด้วยความหวังให้งานถ่ายภาพมีส่วนกลับไปช่วยเหลือแหล่งข้อมูลต้นทาง จึงเป็นที่มาของการรวมตัวในโครงการช่างภาพใจหล่อ เปลี่ยนภาพถ่ายแนวธรรมชาติให้กลายเป็นทุน ช่วยนักวิจัยได้กว่า สองแสน บาท ซึ่งทุนนี้จะกลายเป็นโพรงเทียม และ จี พี เอส ติดตามตัวนกเงือกต่อไปค่ะ
นี้เราจะไม่รู้จักนกเงือกเลยถ้าเราไม่มีกลุ่มคนหนึ่งที่เป็นนักวิจัยนะครับซึ่งเป็นชาวไทยนี่แหละทำงานอย่างเสียสละมากในป่าบ้านเรา ซึ่งกว่าจะได้ข้อมูลมาเนี่ยลำบากยากเย็น แล้วเวลาทำสารคดีนกเงือกเนี่ยข้อมูลหลายๆส่วนที่ได้มานะครับ ก็จะได้จากทีมนักวิจัยที่ไปขอความร่วมมือมา แล้วก็พอได้คุยกันเยอะๆก็เห็นว่า ทีมนักวิจัยเนี่ยน่าจะต้องการทุนทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น เอาไว้ทำโครงการวิจัยอย่างต่อเนื่อง
ภาพนี้มันเป็นภาพที่นกแก๊กอยู่บนต้นไทรฮะแล้วก็ กำลังโยนลูกไทรเข้าปาก คือถ้าเกิดว่าเป็นนกเล็กๆเนี่ยครับมันจะไม่สามารถเอาลูกไทรไปได้ทั้งลูก มันจะค่อยๆกัด แล้วบางอันก็จะร่วงลงมาข้างล่าง แต่ถ้าเป็นนกนก นกแก๊กหรือว่านกเงือกทั่วๆไป เขาจะเอาไปได้ทั้งเมล็ด อ่าเขาจะนำพาพวกเมล็ดใหญ่ๆเนี่ยไป ฉะนั้น จะมีเฉพาะนกเงือกเท่านั้นที่เอาเมล็ดใหญ่ๆไปเพื่อไปปลูกป่าได้
<laughs> นกเงือกในไทยมีทั้งหมด สิบสาม สายพันธุ์ แม้ถือว่ายังมีความหลากหลาย แต่นักกระจายเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ยังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ซึ่งอาจกระทบต่อระบบนิเวศโดยรวม การรวมตัวของช่างภาพใจหล่อในครั้งนี้ ไม่เพียงระดมทุนเพื่อช่วยเหลือนกเงือกนะคะ แต่ยังมีการจัดเวทีเสวนาให้เห็นคุณค่าและความสำคัญ ซึ่งจะเป็นเมล็ดพันธุ์การอนุรักษ์ในอนาคต